เรียนจดอันใหญ่ๆพอ เล่ม บรรทัดสีฟ้า อันที่สองก็จัดตามไหน ตามตัวอักษรเวลาเขาให้โน โน โบโนโบย่อมาจากอะไรรู้ไหม นวนิยาย ถ้าเป็นรอสอล่ะ รอสอจะเป็นอะไร เรื่องสั้น อันที่สองจัดเก็บตามตัวอักษรอันที่สามนะคะก็จัดเก็บตามอะไรอีก
ลำดับเลขทะเบียน
ลำดับเลขทะเบียนอันไหนมาก่อนจัดก่อน วันที่เท่าไหร่มาก่อนจัดก่อน จัดตามเลขทะเบียนลงทะเบียนวันไหน ตามวันที่นะคะโอเคไหม นี่ พอคุณครูถามนักเรียนว่าทำไมเขาต้องจัดหมวดหมู่หนังสือการจัดหมวดหมู่หนังสือคืออะไรจัดให้เป็น ระเบียบด้วย ทำไมต้องจัดทำไมต้องแยกทำไมต้องจัดหนังสือให้เป็นระเบียบเพื่อความเป็นระบบ ใช่ค่ะระบบแบบไหน ทำไมต้องจัดนะจัดทำไมอ่ะ
เพื่อความสะดวกในการหา
เหรอลองอ่านดูสิเพื่ออะไรดีนะ พิจารณาเนื้อหาของหนังสือเป็นสำคัญเขาจัดเนี่ยเขาพิจารณาจากเนื้อหาของหนังสือ ไม่ใช่เล่มไหนมาก่อนแล้วก็จัดก่อนไม่ใช่นะ เขาพิจารณาจากอะไรคะเนื้อหาข้างใน เนื้อหาข้างในของหนังสือเนี่ยใช่ไหมคะ แล้วก็ถึงแยกออกเป็นระบบระบบเป็นหมวดเป็นหมวดเป็นหมวด เขาใช้โดยใช้อะไรกำหนดเป็นสัญลักษณ์ สัญลักษณ์ที่เราเรียนไปเช่นตัวเลขเช่นตัวอักษรเช่นอะไร ตัวเลขตัวอักษรเพื่อแสดงเนื้อหาของ หนังสือเล่มนั้นๆ หมวด398.99สำนวนเกี่ยวกับตัวเลขภาษาจีน อยู่ในหมวด390เพื่อแสดงเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้ก็อยู่ในหมวด300จดยัง จดยัง การจัดหมวดหมู่หนังสือประโยชน์ของมันคือจัดให้เป็นระบบพิจารณาตามเนื้อหาสาระสำคัญ กำหนดโดยสัญลักษณ์ตัวเลขตัวอักษร การจัดหมวดหมู่วัสดุสารสนเทศจดเลยใช้อะไรใช้อะไรคะสัญลักษณ์แทนอะไร แทนเนื้อหาของหนังสือ คุณครูจับตรงไหนมาเมื่อกี้ ถ้าเป็นรอสอใช้แทน เรื่องสั้นถ้าคุณครูยกเป็น ยอจุด คิดว่าเป็นหนังสือเกี่ยวกับอะไร ยอคือเยาวชน เป็นหนังสือสำหรับเยาวชนถ้านวนวนิยายรอสอเรื่องสั้นอ อ้างอิงถูกต้องค่ะอเป็นอ้างอิง ถ้าหมวด657แทนหนังสือเกี่ยวกับหมวดอะไร บัญชีนี่คือใช้ตัวเลขถ้าใช้ตัวอักษรก็คือเช่นรอสอเรื่องสั้นใช้ตัวเลขก็คือหมวด657ใช้แทนอะไรคะ เนื้อหาเกี่ยวกับอะไรบัญชี ทำไมเขาต้องจัดอีกสองเพื่อหนังสือนั้นมีเนื้อหาเดียวกันเนื้อหาที่คล้ายคลึงกัน ให้มันอยู่ใกล้กัน นี่แหละเขาถึงต้องจัดให้มันเป็นระบบ เพื่อหนังสือที่มีเนื้อหาคล้ายกัน เนื้อหาเดียวกันและอยู่ทำไมคะ และอยู่ทำไมคะ ใกล้กันถูกต้อง แล้วพอจัดเป็นระบบเสร็จแล้วผู้ใช้ก็เป็นยังไงหาด้วยความ สะดวก ง่าย เร็วไหม เร็ว ไม่ต้องเสียเวลาไปเดินตามหาบรรลักษ์ไม่ต้องเสียเวลาไปสืบค้นไม่ต้องเสียเวลามาเดินหาหนังสือเป็นหมื่นหมื่นเล่มเป็นพันๆเล่ม ยิ่งในระดับมหาลัยห้องสมุด เขาไม่ได้เรียกห้องสมุดแล้วเขาเรียกสำนักวิทยาบริการ2ชั้น3ชั้น4ชั้น5ชั้น ถ้าเราจำหมวดหมู่มันไม่ได้เขาไม่ได้จัดหมวดหมู่เขาไม่ได้จัดให้มันเป็นระบบนักเรียนจะหาหนังสือเจอไหมสิ่งที่ต้องการเจอไหม ไม่เจอหายาก ระบบการจัดหมวดหมู่หนังสือในประเทศไทยส่วนใหญ่ใช้กี่ระบบ ส่วนใหญ่ใช้กี่ระบบ กี่ระบบโอ้โหทำมืออะไรเงี้ยกี่ระบบคะ ส่วนใหญ่ใช้2ระบบ ประเทศไทย คือระบบ1ระบบทศนิยมของ DEWEY หรือ DDC DC ก็ได้ DDC ก็ได้ ระบบทศนิยม DEWEY 2เป็นระบบหอสมุดรัฐสภาอเมริกา รัฐสภาอเมริกาก็คือระบบ LC ซึ่งไม่นิยมของคนไทยไม่นิยมใช้อันนี้ใช้เป็นอักษรโรมันแล้วก็เลขพวกอาราบิกแทนเนื้อหา แต่ส่วนใหญ่ในประเทศไทยส่วนใหญ่จะจัดที่ระบบอะไรคะ DDC ระบบทศนิยมดิวอี้ห้องสมุดของเราก็เช่นกันจัดระบบไหน จัดระบบไหนคะ จัดระบบไหนคะดังๆเลยจัดระบบไหนคะ ไม่มีผิดไม่มีผิดจัดระบบไหนคะ จัดระบบดิวอี้หรือ DDC ใช้อะไรเป็นสัญลักษณ์ ดิวอี้ใช้อะไรเป็นสัญลักษณ์ ใช้ตัวเลขเป็นสัญลักษณ์ใช้ตัวเลขในระบบอะไร มีจุดด้วยอ่ะ ใช้ตัวเลขในระบบ ทศนิยมเขามีจุดด้วยแทนเนื้อหาของหนังสือ ใช้ตัวเลขแล้วก็มีจุดทศนิยมแทนเนื้อหาของหนังสือ เขาแบ่งออกเป็น10หมวด เสร็จยัง นักเรียนก็แค่จดระบบจัดหมวดหมู่หนังสือมี2ระบบ ระบบนี้ระบบนี้ใช่ไหมดิวอี้กับรัฐสภาอเมริกันจบไหมคะ จบไหม ต่อมาเราจะมาเรียนของระบบ ดิวอี้โอเคยังพร้อมนะทันไหมคะ ทันไหมผู้ชายทันไหมข้างหลังทันนะ ต่อไปนี่ระบบที่เราจะเรียน ระบบทศนิยมของดิวอี้ เป็นระบบที่ใช้ตัวเลขในระบบทศนิยมแทนเนื้อหา แบ่งออกเป็นกี่หมวด มองเข้าไปที่ซ้ายมือขวามือของนักเรียน โอ้ที่ข้างตู้จะติดไว้เต็มเลย0 0 0 100 200 300 400แบ่งเป็นกี่หมวด กี่หมวดใหญ่คะ10หมวดใหญ่ตั้งแต่00ถึง900 000เขาใช้ตัวเลขเป็นสัญลักษณ์ใช่ไหมใช้ระบบทศนิยมใช่ไหมคะ นักเรียนที่จะเรียน ในชั่วโมงนี้คือ10หมวดใหญ่ก่อนจริงๆเขาแบ่งเป็น3หมวดย่อย แบ่งอีก10หมวดแรก10หมวดแรกตั้งแต่00ถึง900แล้วก็มีแบ่งรอบที่2แล้วมีแบ่งรอบที่3แต่ที่เราจะเรียนนี้คือ9หมวดนี้9หมวดนี้ตั้งแต่000คือเกี่ยวกับ นักเรียนจดเลยนะ000เกี่ยวกับ เบตเตอร์เล็ตความรู้ทั่วไป100เกี่ยวหนังสือเกี่ยวกับปรัชญา200เกี่ยวกับศาสนา300เกี่ยวกับ สังคมศาสตร์400ภาษาศาสตร์5
วิทยาศาสตร์บริสุทธิ์
วิทยาศาสตร์ บริสุทธิ์แบบไหน เดี๋ยวมีแบ่งย่อยไปอีก600วิทยาศาสตร์ประยุกต์และเทคโนโลยี700ศิลปะและนันทนาการ800เกี่ยวกับวรรณคดีเกี่ยวกับวรรณกรรม900เกี่ยวกับภูมิศาสตร์และประวัติศาสตร์ คุณครูมีนิทานหนึ่งเรื่อง ให้นักเรียนจัด ระบบของนิทานเรื่องนี้ ให้เข้ากับหมวดหมู่ที่เราเรียนใน10หมวดนี้ได้ไหมคะ ลองจดอันนี้ไปก่อน นักเรียนจะได้จำเกี่ยวกับ หมวดหมู่ทั้ง9หมวด แล้วจะให้แยกแยะแยก ว่าในนิทานเรื่องนี้ มี เนื้อหาแบ่งออกเป็นกี่หมวด และ แต่ละประโยคอยู่ในหมวดอะไรบ้าง ก่อนที่จะแยกออกนักเรียนจะต้องจำ10หมวดนี้ก่อน10หมวดนี้ให้ได้ก่อน เดี๋ยวคุณครูจะมีใบงานให้ต่อจากนี้นะคะ10หมวดถูก7ขึ้นไป10คะแนนเต็ม7ลงมาตามลำดับ ลดหลั่นกันลงมา อาจจะได้9ได้8ได้7ซื่อสัตย์กับตัวเองนะคะ เสร็จหรือยัง คุณครูจะแจก ใบงานส่งต่อเลยค่ะ นักเรียนลงทำลงไปในใบงานเลยนะคะ ถ้าไม่พอก็ต่อด้านหลัง ใครงงไหม ข้างหลังอาจจะมองไม่เห็นแต่ในใบงานคือเนื้อหาเดียวกันนะคะ กับบนหน้าจอนะ ใบงานกับบนหน้าจออันเดียวกันนะคะ ทำเดี่ยวเลยไหมทำเดี่ยวเลย โอเค นี่ค่ะเพื่อนกำลัง เรื่องการจัดหมวดหมู่ดูตามเลยค่ะ ในใบงานที่ให้ เห็นไหม เห็นไหมยืน เริ่มแรกในโลกของเราอ่านให้ฟังก่อนนะแล้วลงมือทำนะคะ ลงมือทำเสร็จแล้วมาเฉลยพร้อมกันนะคะ เสร็จแล้วมาเฉลยพร้อมกันนะคะแล้วเปลี่ยนเพื่อนตรวจนะ เริ่มแรกในโลกของเรามีชายคนหนึ่งเป็นคนฉลาดชอบคิด ชอบฝันชอบจินตนาการวันหนึ่งเริ่มต้นจากตรงนี้เลยผู้ชายคนนี้คิดว่าคนเรานั้นเกิดมาจากไหนนะ เข้าไปในหมวดอะไรดี เมื่อเกิดเป็นคนแล้วต้องมีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจเอาไว้พึ่งก็คือมีพระมีวัดมีพระผู้เป็นเจ้าจะเข้าไปในหมวดไหนนักเรียนลองพิจารณาดูนะคะ คนเราจะอยู่คนเดียวไม่ได้จะต้องอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นจะต้องมีเพื่อน ต้องมีเพื่อนเข้าไปในกลุ่มไหนเพราะคนเราจะต้องพูดติดต่อพูดคุยกันติดต่อพูดคุยกันสื่อสารกันเข้ากับหมวดอะไรลองพิจารณาดูนะคะ และมีการติดต่อสัมพันธ์กันหลายๆด้านจะต้องมีภาษาเป็นเครื่องมือสื่อสารในการติดต่อเชื่อมโยงความสัมพันธ์กัน นอกจากนี้ชายคนดังกล่าวยังคิดค้นขึ้นมาอีกว่าในโลกนี้ที่เขาอาศัยอยู่เต็มไปด้วยสิ่งต่างๆมากมายเกี่ยวกับสัตว์ เกี่ยวกับต้นไม้เกี่ยวกับก้อนหินเกี่ยวกับดินเกี่ยวกับดวงดาว ใช่ไหม นอกจากนี้เขายังคิดค้นประดิษฐ์ สิ่งที่มีประโยชน์ขึ้นมา เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันเช่นวิทยุโทรทัศน์ คอมพิวเตอร์อุปกรณ์ต่างๆอีกมากมายเพื่อ การใช้งาน ต่อมาเมื่อคนเราเกิดความสับสนวุ่นวายโอ้ย วุ่นวายมากขึ้นก็มองหาสิ่งที่จ มาช่วยบำบัดความเครียด ดนตรีออกกำลังกาย ที่เขียนระบายอารมณ์ออกมาเป็นงานเขียน แล้วก็เกิดเป็นงานประพันธ์ น่าจะอยู่หมวดไหนนะงานประพันธ์ และไม่ลืมที่จะบันทึกเรื่องราวต่างๆในชีวิตประจำวันไว้กลายเป็นลายลักษณ์อักษร บันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรเข้าไปในหมวดไหน เพื่อให้ชนรุ่นหลังได้เรียนรู้เรื่องราวของบรรพบุรุษ และรวบรวมความรู้ต่างๆไว้ในรูปแบบของสารานุกรมและความรู้ทั่วไป คำถามคือให้ นักเรียนในนิทานเรื่องการจัดหมวดหมู่อยู่ในหนังสือประเภทใดและหมวดใดบ้าง สมมุติ ผู้ชายคนนี้คิดว่าตัวเองเกิดมาจากไหน อยู่ในหมวด100เกี่ยวกับปรัชญา เข้าใจไหมคะ โอเค ลงมือ ให้เวลา 10 โอ้10 นาทีน้อยไป 15 นาที แล้วเปลี่ยนกัน เราจะเฉลยพร้อมกัน โอเค ลงมือเลยค่ะ อย่างด้วยความรวดเร็ว จัดให้เข้ากับ ระบบทศนิยมของดิวอี้เชิญลงมือ จัดให้เข้ากับ10หมวดนี้ ยังไงอธิบายไปแล้วว่า เพื่อนไม่เข้าใจ นักเรียนก็เขียน คนเราเกิดมาจากไหน อยู่ในหมวด อยู่ในหมวด อยู่ในหมวด100คือปรัชญาต่อมาเกิดมาแล้วต้องมีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ เป็นที่พึ่ง มีวัดมีพระมีพระพุทธเจ้าอยู่ในหมวดไหน ศาสนา ศาสนาคือหมวดอะไรอ่ะ200ศาสนาเข้าใจยังโอเคไหมคะ มีใครสงสัยไหม ลงมือทำได้ยัง ลงมือทำได้แล้ว10 นาทีค่ะเวลาเดินไปเรื่อยๆ เขียนเป็นประโยคประโยคเลย ไม่ต้องลอกทุกประโยคก็ได้นะคะเอาแค่เนื้อหา เอาแค่เนื้อหาตรงไหนมันเข้ากับหมวดอะไรเนื้อหาตรงไหนมันเข้ากับหมวดอะไรแค่นั้นเอง ไม่ต้องลอกทั้งหมด เพื่อนยังไม่ได้มีเหลือไหมคะ45แผ่นน่ะมีเหลือไหมคะต้องมีสิเหลืออยู่ตรงไหนยกมือ อ๋อมี56คนใครยังไม่เขียนมายืมก่อน ผมดูกับเพื่อนเลยครับทำใส่สมุดเลย เอาให้เข้ากับหมวด ประโยคตรงไหนมันเข้ากับหมวดไหนประโยคตรงไหนมันเข้ากับเรื่องอะไร ประโยคของนิทานตรงไหนมันเข้ากับศาสนาประโยคของ ตรงไหนที่เข้ากับศาสนาเกี่ยวกับสังคมเกี่ยวกับภาษาลองดู คิด ไม่มีผิดไม่มีถูก แล้วมาเฉลยพร้อมกัน ฝึกแยกเนื้อหาจะได้รู้ว่าเนื้อหาตรงเนี้ยเนื้อหาตรงนี้ เนื้อเรื่องตรงนี้เกี่ยวกับ หมวดนี้เนื้อเรื่องตรงนี้เกี่ยวกับหมวดวรรณคดีเนื้อเรื่องตรงนี้เกี่ยวกับศาสนานะเนื้อเรื่องแบบนี้เกี่ยวกับ